การใช้socialอย่างถูกต้อง หนึ่ง ใช้วิจารณญาณในการเสพข่าวสาร เราในฐานะผู้เสพเนื้อหาจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องใช้วิจารณญาณในการเสพข่าวสาร การแชร์หรือคอมเมนต์ข้อความใดๆบนแหล่งข่าวที่ไม่รู้ที่มาที่ไปย่อมสุ่มเสี่ยงต่อการกระทำความผิดและทำให้เรื่องดังกล่าวนั้นบานปลายออกไปอีกมาก พึงระลึกไว้เสมอว่าบนโลกsocialไม่มีคำว่าส่วนตัว หลายๆ คนมักจะตกหลุมพรางในการเล่นsocialด้วยความคิดว่าการตั้งค่าให้เห็นเฉพาะเพื่อนคือการสร้างความเป็นส่วนตัว อย่าแสดงความรู้สึกทุกอย่างลงบนsocial หลายๆ คนมักโพสต์อารมณ์และความรู้สึกนึกคิดต่างๆ ลงบนบัญชีโซเชียลมีเดีย ไม่ว่าจะเป็นทะเลาะแฟน เบื่องานทำงานที่ทำงอนเพื่อน ซึ่งการโพสต์ความรู้สึกต่างๆ เหล่านี้โดยไม่ไตร่ตรองให้ดี บางครั้งก็เปรียบเสมือนกับดาบสองคมที่ย้อนกลับมาทำร้ายเราภายหลัง ข้อมูลให้น้อยที่สุด อย่างที่กล่าวไปในเมื่อข้อสองว่าบนโลกsocialไม่มีคำว่าเป็นส่วนตัว ดังนั้นจึงควรระมัดระวังในการลงข้อมูลสำคัญที่เกี่ยวกับตัวเรา อาจเป็นการนำภัยมาสู่ให้เราโดยไม่รู้ตัวเช่นเดียวกัน ห้า รหัสผ่านเป็นสิ่งที่เราต้องรู้เพียงคนเดียวเท่านั้น ข้อสุดท้ายเป็นข้อที่สำคัญที่สุด นั่นคือรหัสผ่านของบัญชีโซเชียลมีเดียต่างๆ จะต้องเป็นสิ่งที่มีเรารู้เพียงคนเดียวเท่านั้น การบอกรหัสผ่านให้บุคคลอื่นๆ หรือการล็อกอินโซเชียลมีเดียในที่สาธารณะจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องใช้ความระมัดระวัง